ต่อไปแล้วว่าจะขอเช็คต้นขั้วคือให้มาเช็คด้วยกันเลยพร้อมกันเลยก็ก็กรีบเป็นแจ้งความก่อนเลยเป็นเกมการเมืองร้อยเปอร์เซนอยู่แล้วครับดูท่าว่าผมจะเป็นคนพิเศษสำหรับกองทัพมากเกินไปเลยรล่าสุดเห็นโพสต์เรื่องไอ้บัตรเอทออ๋อครับใช่ครับก็คือยังไม่ย่อท้อเรื่องก็ต้องทำหน้าที่อยู่แล้วครับ ก็ไม่รู้สี่สีสสจะโดนเมื่อไหร่อ๋อไม่หรอกแต่ว่าก็จะจะจะตั้งใจจะพูดเรื่องของการเรื่องของเกณฑ์อาหารให้มีมากขึ้นครับไม่ใช่เป็นการแก้เผ็ดไม่ใช่เป็นการแก้เผ็ดกองทัพโอ้สอสคนนึงจะไปแก้เผ็ดกองทัพที่มีไม่ตั้งเจ็ดสิบแปดสิบปีซึ่งที่ใหญ่โตขนาดนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วครับแต่เราก็ทำน้านที่ผู้แทนราษฎรเป็นเกมการเมืองร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับคำถามที่ผมถามเมื่อสักครู่ที่แถงข่าวก็ตั้งคำถามไปถึงรัฐมนตรีถึงกองทัพตั้ง ก็รอดูว่าจะจะมาตอบหรือเปล่าจะมาถแถลงหรือเปล่าแต่เรื่องของผมนี่สองวันตั้งโต๊ะแถลงเป็นฉากๆเลยมีมีทีมเตรียมเตรียมข้อมูลไว้ฟ้องอะไรเรียบร้อยหมดเลยดูท่าว่าผมจะเป็นคนพิเศษสำหรับกองทัพมากเกินไปนย,ยางไางในพักว่ายังไงว่าทพี่กรรมการบริหารก็ก็คุยก,กันแล้วครับคือถ้าคือทุกท่านทุกอย่างมันถูกต้องอ่ะก็ให้กระบวนการเดินไปกระบวนการตรวจสอบเดินไป <S <S เรื่องซดทีสามก็จริงๆริแล้วควรจะต้องยืนยันก่อนว่าเอกสารลุมหรืออยู่เนี่ยมัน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 ปลอมจริงหรือเปล่า ้ายังไม่ได้เห็นเลยยังไม่ได้จับเลยเนี่ยคือได้เห็นแค่ภาพซึ่งก็ถูกเบลอด้วยนะครับแล้วก็มั่นใจว่าเป็นของปลอมเนี่ยผมก็คิดว่ามัน,ม,นมันตลกดิเขีนผิดปกติมันรีบดีครับแต่เขาแจ้งว่าเขาตรวจสอบอ๋อต้อนขั้วเนี่ยมันยัง<ม>อยู่ครบทั้งสามใบอะค่ะคือปกติถ้าไปเกณฑ์จริงอะต้นขั้วมันต้องอยู่ที่เจ้าตัวหนึ่งใบอะค่ะอันนี้คือถ้าจะพิสูจน์ความจริงครับมันก็ต้องพิสูจน์ให้ครบทั้งรอบด้านก่อนูครับ ถ้ายังไม่เอาใบที่ผมถืออยู่ไปเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่ามันมันเป็นเขาจะยินเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับจริงๆแค่เอาไปดูแบบไม่ได้ใช้ใช้เวลานานเลยนะครับผมก็ยินดีที่จะเอาไปให้ด้วยกรรมธิการทาหารเนี่ยก็ติดต่อไปแล้วว่าจะขอเช็คต้นขั้วคือให้มาเช็คด้วยกันเลยพร้อมกันเลยก็ก็รีบไปแจ้งความก,ก่อนเลยก็ก็ดีแล้วครับผมก็อยากให้มันความจริงมันกระจ่างจะได้มีการพิสูจน์สักทีครับแล้วก็เป็นการพิสูจน์โดยหน่วยงานราชการไม่ใช่พิสูจน์โดยคำพูดของผมเอง สัจนถึงนาทีนี้เรายังยืนยันใบไม้แน่นอนครับไปไปเกณฑ์คือฉีกมาจากเล่มแน่นอนครับเพราะว่ามันมีต้นขั้วแน่นอนอะผมมั่นใจว่ามันมีต้นขั้วแน่นอนเขาฉีกมาจากเล่มไม่งั้นก็คงไม่ไม่งั้นผมคงต้องโดนข้อหาหนีทหารโดนตำรวจมาจับถึงบ้านไปแล้วตั้งแต่ปีห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดแล้วแล้วทำไมถึงถึงเฉพาะถึงที่เขาแถลงมาบอกว่าต้นขั้วยังอยู่ครบอย่างเงี้ยค่ะมันมันมีอะไรเบื้องหน้าเบื้องหลังไมคได้อันนี้ไม่ทราบเลยครับไม่ไม่ไม่ทราบว่าเขาเอาข้อมูลจากไหนแต่ว่ายืนยันว่า ของผมเนี่เป็นของจริงแล้วก็ถ้าเขาบอกว่าเจอแต่น้าวารินไม่เจอศีรัต์เนี่ยก็ก,ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าผมเปลี่ยนชื่อแล้วอีกอย่างนึงผมเปลี่ยนชื่อตั้งแต่ปี52นะครับในตามใบเปลี่ยนชื่อ,อ,อตอนปี52 53 54 55 3-4ปีที่ไปไปผ่อนผันเนี่ยก็ใช้บัตรประชาชนจิรัตรไม่ได้ใช้บัตรนวารินแล้วก็ยื่นแบบประชาชนจิรัตรพร้อมใบเปลี่ยนชื่อทีนี้ถ้าหน่วยงานคุณไม่ไม,ไม่อัปเดตฐานข้อมูลเองอ่ะ แล้วจะมาโทษผมไม่ได้ครับอย่างนี้ถ้าเกิดว่านั่นเราเตรียมที่จะฟ้องกลับไหมในเมื่อเรายืนยันว่าของเราเป็นของแท้แต่เขามาดาเนินคดีมันเสียืีอเสียเนาะขอข้บไปปรึกษากับทางพักทางคณะมันยังยังไม่ไม่มีความคิดว่าจะฟ้องตอนนี้ที่ผ่านมาก็มีการกล่าวหาว่าไปจ่ายตังค์เสร็จแล้วก็ให้สัสดีเนี่ยให้ใบมายืนยันครับไม่ครับคือถ้าถ้าเป็นงั้นก็จริงก็ถ้าอยู่ในชั้นตำรวจเนี่ย ก้าพิสูจน์ได้ก็สอบกันครับแต่ความจริงจะได้ประกฏนถ้าผมพูดเองเนี่ยก็จะหาว่าผมโกหกอีกเหมือนที่ผ่านมา